อันนี้ทำอะไรลูก เออ
วิ่งเก่งเบาอะถึงมึงนอนอยู่เนี่ยเก่งเบาวะ
เก่ง sit up เหรอ ทำไงเนี่ย
ทำได้ เว้ยนี้ไงเรา เก่งเบาครับ ลุกขึ้นมาได้อย่างดีมาก โอ้ย
ไม่อะลูก
อยากให้เพิ่มเร็วๆจังอะอยากให้มีอาหารเร็วๆเนี่ย
ทำอะไรอะครับลูก
จะทำนี่
ไหนหันมาหน่อยสิหันมาหน่อยสิ
จะ ได้ออกกำลังกายตลอดไป
ทำอะไรรองเท้าอ่ะ
จะผูกมันแล้วคือจะได้กระโดด เพื่อออกกำลังกาย ทุกวัน
งง
นี่จะทำอย่างนี้
ยังไงหันมา
มันล็อกรองเท้าไง
หันมาสิ
ครับ
โจ้หันมาสิครับแม่มองไม่เห็นนะครับ
นี่ครับนี่ครับ ครับนี่นำมาเลยครับ
อ่า
มัดรองเท้าเพื่อออกกำลังกายแต่ไม่ต้องเดิน นี่เดินเดินนี่ตลอดไป
หืม งง มันจะไปได้เหรอลูก
ไปได้อยู่แล้ว ลองทดสอบดูก่อนสิ
เฮ้ย ม้าเหรอ
เพื่อออกกำลังกาย
ไปไหนแล้วอะ กลับมาสิครับ
ครับ
อ่ะ กลับไปฝั่งนู้นดิ
จะไปหู
นี่แหละเฮ้ย แต่เด้อจิงโจ้
นี่ แต่ลูกเก้ออกมันได้ จะเดินกับขาด้วย
เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จที่จะทำวิธีนี้
อืม เฮ้ย
อุปกรณ์
มัดเอวทำไมอ่ะ
ป้องกัน
เอาหันมา
อุปกรณ์ป้องกัน นี่
ไหนหันมาหน่อย เฮ้ย ดุก อุ้ย ดุก ดิก เอ้ย ตัวอะไรอะเนี่ยลูก ล้มเถอะ อ่ะ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย